สวัสดีครับ พวกเราช่อง Rocky เอ๊ะครับ ก็ในช่วงโควิดนะครับ ทุกคนที่ออกกำลังกายอยู่ประจำครับ หรือใครที่ไม่เคยออกครับ ก็ลองออกไปออกได้นะครับ เพราะว่ายิมก็ปิดเนาะ สถานะก็ไม่อยากไป เพราะว่ากลัวติดโควิดนะครับ ต้องใส่แมสวิ่งหายใจก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นออกในห้องก็ ท่าแรกนะครับ push up หรือวิดพื้นนะครับ เป็นท่ายอดฮิตของทุกคน ทุกคนต้องทำนะทุกคนต้องทำได้นะครับผม นี่ครับผม ก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากครับ แค่พื้น กับแขนพอ นี่ครับ ท่าก็ไม่ยากครับผม อ้าแขน ให้กว้างกว่า หัวไหล่หน่อยนึงนะก็ได้นะครับ เพื่อให้โดนอก แต่มันก็แล้วแต่ feel นะครับ บางคน feel ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะกว้างมาก บางคนอาจจะเท่าผมก็ได้ นี่ครับผมทำ ปั๊บ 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 ปั๊บปั๊บ นี่ครับท่านี้วิดพื้น ก็ จะได้กล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อไหล่หน้า แล้วก็กล้ามเนื้อหลังแขนนะครับ ถ้าหากใครที่วิดพื้นยังไม่ไหวก็ใช้เข่าเป็นตัวช่วยนะครับ นี่ครับผม ตั้งชันเข่าไว้อย่างนี้ปุ๊บ แล้ว ปั๊บ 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 นะครับผม ก็จะช่วยในการวิดพื้นให้ ได้ดีขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่วิดพื้นไม่ได้นะครับ ครับผมสำหรับท่าต่อไป ดึงข้อนะครับ อ้าวสังเกตว่า เราไม่มีบาร์นะครับ ในห้องไม่มีบาร์อะไรเลยนะนี่ครับ ของตู้ช่วยกูได้เดี๋ยวผมขอดันไป นะครับ จับเลยครับ แล้ว โหน หรือดึงขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ ดึงข้อไม่ได้นะครับ ก็โหนไปก่อน นะครับโหนไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แต่ก็กลัวตู้กลัวตู้จะพังเหมือนกันนะครับผม โอ้โหก็หนักพอสมควรเนาะนี่ครับ การโหนทิ้งไว้นะครับ โหนทิ้งไว้ เป็นเวลา มันแล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ว่าคุณไหวแค่ไหนนะครับ แต่การโหนทิ้งไว้ถึงจะดึงไม่ได้เราโหนทิ้งไว้ เราเพิ่มความทนทานให้กล้ามเนื้อและความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อได้นะครับ ถ้าดึงข้อเนี่ยจะได้กล้ามเนื้อหลังที่เป็นท่าที่ได้กล้ามเนื้อหลังที่ดีมากที่สุดเลยนะครับผม ลองจากการที่เราไปยิมนะครับผม ถ้าหากไม่อยู่ก่อน ครับ แล้วก็ ท่าต่อไปนะครับ หรือท่าให้เรียกว่า squat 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 นะครับ เป็นท่าที่เล่นกล้ามเนื้อขาได้ดีมากนะครับ เนี่ยครับ เราจับเหมือนอยู่ในยิมเลย เห็นไหมปุ๊บ เห็นไหมย่อนะครับ
Five, four, three, two, one.
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
บึ๊กนะครับอึ๊ด อึ๊กอ่าผมอาจจะทำไม่ถูกมากนะผมว่าผมก็ไม่ได้เสียนเรื่องพวกนี้มากนะ ก็ ท่าสควอตเนี่ยอย่างที่บอกเลยครับเป็นท่าที่เล่นกล้ามเนื้อขานี่ดีมากแล้วก็ทำได้ ทุกเพศทุกวัยนะผมแต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าหรืออะไรก็ จะจะทำไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผมไอ้จุดของท่าสควอตเนี่ย เราควรที่จะ ทำเข่า ให้เลยปลายเท้านะครับ บางคนอาจจะนี้นะครับผมแต่ผมมองว่า มันปวดเข่าอ่ะผมดูดูหลายช่องมาเขาก็ ว่าเออมันน่าจะปวดเข่านะถ้าเราทำแบบนี้นะครับแล้วผมลองมาลองมาแล้วเอออย่างนี้แม่งปวดเข่าจริงว่ะแล้วไม่ค่อยได้เลยนะครับผม นะครับผม ท่านี้นะครับทำให้ทุกคนว่าจะเป็นผู้ชายหรือหญิงจริงๆทุกท่าทุกคนก็ทำได้เหมือนกันครับแล้วแต่ว่าไหวแค่ไหนอ่าทุกท่าที่ บอกไปนะครับก็ ทำเท่าที่ไหวนะครับผม ไม่ต้องฝืนมากเดี๋ยวเจ็บตัว นะครับผมเราเริ่มจากทีเล็กทีน้อยไปมากนะครับผม ทำกี่เซตนะครับก็ อ่าแล้วแต่ว่า คุณไหว สี่เซต ได้ก็ดีนะครับผมยังต่ำได้สี่เซตก็น่าจะดีสี่เซตห้าเซตไปแต่ถ้าไหวออกมาได้สักพักละก็ลองเป็นเพิ่มจำนวนเซตขึ้นสิบเซต นะครับผมแต่จำนวนครั้งก็แล้วแต่คุณไหวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอุ้ยแม่งบางคนต้องบางคนบอกให้วิดพื้นหนึ่งร้อยที ใช่ครับ อันนั้นเขาไหว แต่เราไม่ไหว ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับครับผมก็แล้วแต่ว่า เราไหวแค่ไหนเพราะว่ามันเป็นร่างกายของเราเนาะเราจะไปทำตามคนอื่นก็ไม่ได้เราต้องทำตามที่ร่างกายเราโอเคนะครับผมแล้วถ้าใครนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับโควิดก็ ระวังตัวหน่อยนะครับ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ออกไปไหนก็ใส่แมสบ้าง นะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมก่อนออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ stretching นะครับเป็นสิ่งสำคัญมาก stretching คืออะไร เห็นนะครับ ก็และสุดท้ายนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถึงผมจะไม่ได้กล้ามใหญ่เวอร์วังอลังการเหมือนใครเขาหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้แต่ว่าก็อยากจะมาแชร์ความรู้ให้ทุกคนได้ ดูบ้างนะครับผมเพราะว่า ผมก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ พิว